คุณยายคะทำไมวันวิสาขะต้องมาทำบุญด้วยคะ
วิสาขบูชา ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้ว ในหมู่ชาวพุทธเราว่าเป็นวัน คล้ายตรงกับวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราซึ่งเป็นวันเพ็ญเดือนหก ชาวพุทธเรา โดยทั่วไปแล้วเป็นประเพณีของหมู่ชาวพุทธเราก็ยึดเอาวันเช่นนี้แหละมาเป็นวันที่จะปฏิบัติธรรมหรือน้อมจิตน้อมใจเข้าไปถึงพระศาสดาของพวกเราเพราะเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าวันเพ็ญเดือนหกนั้นเป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แต่ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ขึ้นมาบนโลกนี้นั้น ชาวโลกเรานั้นก็กลัวทุกข์ ต้องการขวนขวายแสวงหาสิ่งที่มาชำระทุกข์มาล้างทุกข์หรือมาป้องกันทุกภัยที่เกิดขึ้นแก่ตัวตนเองก็วิ่งไปแสวงหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ตัวเองเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นแหละมีอำนาจมีความสามารถเหนือยิ่งกว่าตัวเราเองอาจจะไปยกเอาเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์หรือของเก่าของโบราณอะไรต่ออะไรมายึดมาเป็นที่พึ่งก็ไปเกิดเป็นการอ้อนวอนบวงสรวงกราบไหว้ขอร้องต่างๆให้มาเสกมาเป่าโดนบันดาลต่างๆนานาแต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะล้วนแต่ผ่านมาแล้วทั้งนั้นพระองค์เห็นชัดเจนว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของไร้สาระเป็นของไม่สามารถที่จะมาชำระทุกข์ให้แก่พระองค์ได้พระองค์น้อมเข้ามาหลังจากที่พระองค์ออกแสวงหาโมกขธรรมอยู่ถึง6 ปีได้ลองผิดลองถูกมาทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งวันเพ็ญเดือน6พระองค์ก็เข้าน้อมเข้ามาหาจิตหาใจของพระองค์ท่านเริ่มต้นจากการกำหนดเอาอานาปานสติคือกำหนดเอาลมหายใจเข้าออกมาเป็นอารมณ์ของจิตเรามาพิจารณาดูว่าใครมีความฉลาดเท่ากับศาสดาของพวกเราทุกคนเกิดขึ้นมาบนโลกนี้แล้วเกิดขึ้นมาล้วนแต่มีลมหายใจเข้าออกทั้งนั้นแหละแต่ไม่มีใครมีความใจฉลาดพอที่จะรู้คุณค่าของลมหายใจเข้าออกได้เลยก็ปล่อยให้ลมหายใจเข้าออกนั้นเป็นเพียงเครื่องหล่อเลี้ยงร่างกายให้อยู่ได้ไปวันหนึ่งวันหนึ่งจนกระทั่งวันใดที่ไม่สามารถหายใจเข้าได้หรือไม่สามารถหายใจออกได้วันนั้นก็คือวันแตกดับของร่างกายแต่เจ้าชายสิทธัตถะ ผู้เป็นมาเป็นศาสดาของพวกเรานั่นท่านกำหนดเอาอานาปานสติมาเป็นเครื่องมืออบรมจิตแล้วในวันเพ็ญเดือน6ที่พระองค์ประทับนั่งอยู่โคนต้นโพแล้วกำหนดเอาลมหายใจเข้าออกเมื่อหายใจเข้าก็มีสติกำหนดกำกับจิตอยู่กับลมหายใจเข้ารู้อยู่ว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็มีสติกำกับจิตให้อยู่กับลมหายใจออกรู้อยู่ว่าลมหายใจออกนี่แหละลมเมื่อมีสติกำกับจิตอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเราในขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออกเราจะรู้สึกชัดเจนถึงสัมผัสของลมเข้าลมออกนี่แหละคือศาสดาของพวกเรา เจ้าชายสิทธัตถะท่านเริ่มต้นจากจุดนี้จนกระทั่งในวันนั้นพระองค์ก็สามารถตรัสรู้มาเป็นพระพุทธเจ้าของพวกเราเป็นศาสดาเอกของโลกพวกเราในฐานะพวกเราเป็นชาวพุทธ เป็นสาวกของพระองค์เป็นศาสนิกของพระองค์พวกเราก็น้อมนำเอาลมหายใจเข้าออกเนี่ยมากำหนดมาปฏิบัติ เข้ามาที่จิตที่ใจของเราเป็นการปฏิบัติบูชาในพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญเดือน 6นี้จะเป็นมงคลต่อพวกเราอย่างยิ่งในปีนี้ในภาวะ ของโลกเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าวิกฤตของ โรคโควิด -19 นี้มันลามไปทั่วก็เลย ยกเว้นงานการชุมนุมหรือการรวมตัวกันมากมายไก่กองอะไรตามประเพณีต่างๆทั้งหลายเราก็ยกเลิกแต่ในฐานะว่าพวกเราชาวพุทธเราอยู่แม้อยู่ในบ้านเราก็ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าพอถึงวันเช่นนี้นับตั้งแต่เริ่มเช้าขึ้นมาเราสว่างขึ้นมาเราก็ตั้งจิตตั้งใจเจสมาทานศีล 5ศีล 8แล้วจากนั้นเราก็ ดู สร้างคุณงามความดีในวันนี้เราจะเว้นในแต่การทำความชั่วเราจะทำความดีสิ่งใดที่จะเป็นความดีเราจะทำแม้จะทำในบ้านของเราเช่นเราทำแก่พ่อแก่แม่เหมือนยกเอาพ่อแม่ของเราเป็นพระขึ้นมาเป็นพระในบ้านเราก็ทำดีต่อพ่อต่อแม่ของเราต่อครอบครัวของเราให้ครอบครัวของเรามีความอบอุ่นมีความร่มเย็นก็เป็นบุญเป็นกุศลจากนั้นเราก็มาเมื่อเรามีเวลาสะดวกเราก็มาไหว้พระสวดมนต์มานั่งภาวนากำหนดเอาลมหายใจเข้าออกมาเป็นอารมณ์ของจิตเราทำอย่างนี้แหละจะสร้างหลักสร้างเกณฑ์ขึ้นมาภายในจิตในใจของเราจิตใจที่มีหลักธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วจิตใจดวงนั้นจะมีแต่ความเบิกบานความผ่องใสก็เพราะฉะนั้นขอให้ชาวพุทธเรายกเอาวันวิสาขบูชานี้มาปฏิบัติบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนพระธรรมและพระสงฆ์จะเป็นมงคลต่อพวกเราชาวพุทธที่สุดก็ขอฝากทำสั้นๆนี้ไว้แก่ชาวพุทธเราให้น้อมนำไปปฏิบัติบูชาในวันวิสาขบูชาเช่นนี้ก็จะเป็นสิริมงคลต่อพวกเราทุกท่านทุกคนก็ขอยุติธรรมะในวันวิสาขบูชาให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติของพวกท่านทั้งหลายเพียงเท่านี้
วันนี้วันวิสาขะฉันจะไปไหว้พระปฐมเจดีย์